ให้เห็นอีกครั้งชัดๆครับนี่คือภาพทัศนียภาพโดยรวมของบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่เขาจับภาพได้ทั้งหมดที่ชื่อว่าเมืองปอร์โตแปรงส์นะประเทศเฮติ นะเป็นเกาะที่เราเห็นตะกี้นี้ จำภาพไว้นะครับกินเป็นพื้นที่หลายตารางกิโลเมตรไหมครับเนี่ยเยอะไหมครับ เยอะเยอะมากๆเลยอยู่ชายฝั่งทะเลนี่ดีนะมันไหวขนาดนี้นะสึนามิไม่เกิด ถ้าสึนามิเกิดยังเดือดร้อนอีกหลายประเทศ ยัง มันยังไม่เป็นสีแดง ถ้าวันที่มันเกิดสีแดงเนี่ย ไม่จืดเลยครับ คอยติดตามไปเรื่อยๆ นี่ นั่นคือบทเรียนนะ ไม่รู้จักวางก็ต้องทำให้ว่างคือไม่มี สอนให้รู้จักวางไง ใช้มันได้แต่อย่าให้มันใช้เรา เข้าใจไหม คำว่าใช้เราแปลว่าไงเราไปหลงไหลได้ปลื้มไปติดยึดกับสิ่งนั้น เราจะต้องรู้จักละวางขณะที่เรา มีสิ่งเหล่านี้อยู่ เราจะต้องทำให้มันเหมือนกับว่าเรามีแต่เหมือนไม่มีให้ได้ แต่ถ้าในชีวิตของเราในชีวิตจริงเนี่ยเราทำให้เรานะว่างไปจากสิ่งที่เรามีอยู่ไม่ได้ เราก็นิพพานไม่ได้ เมื่อเรานิพพานไม่ได้เราก็จะมีปัญหาพระบิดาก็เลยให้บทเรียนบทนี้ ให้ภัยธรรมชาติทำให้เราว่างจากสิ่งนั้นคือไม่มีเพราะใช้การไม่ได้บ้านหลังเนี้ยบ้านทรัพย์สมบัติเนี่ยใช้การไม่ได้สูญหายเสียหายหมดก็แสดงว่ามีก็เหมือนไม่มีแล้ว เมื่อมีก็เหมือนไม่มีแล้วเราต้องทำไงครับถ้าเราอยากจะมีความทุกข์น้อยลงหรือมีความสงบสุขเราต้องวางนะครับ วางก็ช่างแม่งอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดไม่ตายเดี๋ยวกูหาใหม่ได้ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์ไม่ต้องไปใยดีกับมันนี่คือการสอนตัวเองเป็นครั้งแรกให้รู้จัก วาง ต้องให้เรียนรู้ที่จะสำนึกที่จะปล่อยวางละวางด้วยตัวเองผมถึงบอกไงว่ามันเป็นบทเรียนราคาแพง มันไม่ควรปล่อยผ่าน ผมเสียดาย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราถ้าเราฉลาดที่จะเรียนรู้มันนะเราก็จะได้อะไรเยอะๆแบบนี้เหมือนกันนะของคุณในชีวิตประจำวันนะ กลับไปเจออะไรในชีวิตนะมานั่งทบทวนมานั่งเรียนรู้ดูว่าคุณเรียนรู้อะไรกับมันบ้างจากเหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่างในชีวิตคุณ ไม่ใช่เฉพาะเฮตินี่ปอโตแปรงนี่โอเค จะจบแล้วครับ นี่เขาทำมือทำไมนะ ขออะไร ขอความรักขอจากใครเนี่ย เขามองสูงๆนี่เขาขอจากใคร ตั้งแต่เกิดมาถ้าไม่ทุกข์ยากลำบากนักหนาขนาดนี้มันเคยนึกถึงพ่อไหม เห็นไหม เห็นไหม มันสมควรให้เกิดไหมพอเกิดปั๊บนึกถึงพระบิดาทันทีเลยเพราะมนุษย์ด้วยกันช่วยไม่ได้อุ้ยทำไงเป็นอย่างนี้พระบิดาทรงเมตตาลูกด้วยโอ้พระบิดาอัลลอฮ์โอ้ พวกเราก็ chitchakraval ใช่ไหมครับ เราจะนึกถึงพ่อนึกถึงพระองค์ก็ต่อเมื่อเราเป็นทุกข์เท่านั้นเหรอ เมื่อเรามีปัญหาเช่นนั้นเหรอ จริงไหมจริงอ่ะ แสดงว่าเราเป็นลูกที่เหลวไหลใช่ไหม มันถ้ามีพระบิดา เราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในพระองค์เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเป็นคนดีให้ได้ประพฤติดีให้ได้และต้องรู้ว่าพระองค์ให้เรามาทำหน้าที่อะไรถ้าเราเชื่อว่าพระองค์มีจริงนะต้องเป็นคนดีประพฤติดีต้องขยันอดทนหมั่นเพียรทำความดีงามท่านว่าจริงไหม และเชื่อในธรรมะที่รับรู้ถ่ายทอดกันต่อมาถ้าเราเชื่อธรรมะและปฏิบัติตามธรรมะนั่นแสดงว่าเรายอมรับว่าพระบิดามีจริงใช่หรือไม่ใช่ ไอ้นี่ไม่ คุณจะดูคุณยังได้ดูภาพต่อไปนี่ คุณดูภาพ แช่งให้ตายหรือลุ้นให้รอดพระบิดาถาม ลุ้นให้รอดใช่ไหมครับ ทั้งที่จริงๆแล้วคนพวกนี้ปกติเนี่ยจิตใจเขาจะโหดเหี้ยมมากนะ เพราะว่าเขาจนซะจนทั้งไม่รู้จะเป็นไงนะลำบากแล้วจิตมันเหี้ยมมันแกร่งมันกล้าวร้าวมันอะไรพวกเนี้ย เขากลับ ลุ้น ให้เพื่อนรอดที่อยู่ใต้แผ่นเนี่ยเขาพยายามจะงัดพยายามจะรื้อกันมาเห็นไหมใต้แผ่นนั้นพยายามจะงัดจะรื้อเพราะมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เลยลุ้นเพื่อจะให้รอดไม่ใช่แช่งให้ตาย มันเป็นภาพที่หายากมากนะ ในชีวิตประจำวันในสภาวะปกติ ก็เหมือนกันก็บอกคนไทยเรานี่นะ ยามศึกเรารบ แต่พอยามสงบเราเสือกกัดกันเอง มันเป็นอย่างนั้น นี่คือภาพล่วงหน้า ว่าถ้าโลกรั่ว จะเริ่มมีอาการแบบนี้ครับกำลังเข้าสู่ยุคโลกรั่วแล้ว อันตรายไหม ร้าวเพื่อจะเข้าไปสู่ยุคโลกรั่ว ถ้ามันไม่ร้าวจะรั่วไหม ไม่ นี่คือลางบอกเหตุ ถนนใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าวิ่งวิ่งมามันแหกไปเนี่ยเราทำไง นี่ อะไรอยู่ในมือ เขากำลังทำอะไร ภาษาตัวหนังสือข้างล่าง ช่างภาพจับภาพนาทีเหยื่อแผ่นดินไหวในกรุงปอร์โตแปรงซ์เมืองหลวงเฮติชักมีดปล้นเสบียงอาหารจากเพื่อนร่วมชะตากรรมเพื่อเอาชีวิตรอด สันดานก็คือสันดาน เพื่อนร่วมชะตากรรมทุกข์ยากด้วยกัน มันยังทำร้ายยังจัดการยังเบียดเบียนยังก้าวล่วงซึ่งกันและกันได้หัวใจของมันทำด้วยอะไร แสดงว่าจิตดวงนี้บอดหรือไม่บอด ความรักถึงไหมเข้าไม่ถึงแล้วอย่างนี้สมควรชำระไหม นี่คือตัวอย่างที่ให้มันรอดเพื่อสอนคนข้างหลังให้เห็น ว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียวคือภัยพิบัติไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งเดียวมันเป็นเพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้น จำหน้ามันไว้ให้ดีดิ เกิดครั้งที่สองมันจะรอดไหม ทายได้ว่าไม่รอด หาไม่เจอ ตกไหม ความรักไม่มีนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเอาตัว รอดคนเดียว ไม่ใช่ทำเพื่อเอาชีวิตรอด ถ้าเอาชีวิตรอดจะต้องแคร์ชีวิตอื่นด้วยเพราะเป็นคนเห็นคุณค่าของชีวิต ถ้าตัวเองจะเอาชีวิตรอดจะไม่ทำให้คนอื่นต้องเสียชีวิตเพราะรู้คุณค่าของชีวิตเพราะฉะนั้นถ้ากูรอดมึงรอดกับกูด้วยกัน แต่ถ้าเอาตัวรอดมึงจะไม่รอดเรื่องของมึงแต่ขอให้กูรอดก่อน รอดคนเดียว นี่คือคนชั่ว คนส่วนใหญ่ปกติในเมืองเขาประเทศเขาเราไม่ได้นินทาปกติก็มีสภาวะจิตแบบนี้ สภาวะจิตแบบนี้ยิ่งยากจนอาชญากรอาชญากรรมเยอะไหม เยอะ อย่างตะกี้ได้ยินแว่วๆตอนแรกบอกมีคอร์รัปชันแบบนี้คล้ายๆประเทศแถวๆเนี้ย ต้นไม้ต้นไร่ ตัดขายเกลี้ยง แร่ธาตุดินหินขายหมด แต่ประเทศยากจน งงมาก จึงต้องชำระเพราะเอาไว้ก็ไม่มี ประโยชน์ก็ให้ได้ประโยชน์ก็เนี้ยเอามาสอนนี่แหละ เอามาสอนนี่แหละ ชาวเฮติเหยื่อแผ่นดินไหวในกรุงปอร์โตแปรงซ์เมืองหลวงของประเทศรุมประชาทัณฑ์หัวขโมยและลากศพเผาประจานท่ามกลางบ้านเมืองที่ตกอยู่ในสภาพกลียุคตามข่าว เป็นไง นี่ตายแล้วนะโดนตีจนตายแล้วและก็เอามาเผาเนี่ย ตีซ้ำเห็นไหมตายนอนแข็งอยู่เห็นไหม เพราะเป็นขโมย เอาตัวรอดคนเดียว เพื่อนผู้ร่วมชะตากรรมคำพูดนี้มัน ฟังแล้วเข้าใจใช่ไหม เป็นผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันแต่มันเสือกทำร้ายพวกเดียวกันได้นี่ เพื่อเอาตัวรอดคนเดียวเนี่ยมันก็สมควรตายใช่ไหม ถ้าพูดแบบคนใจดีใจดำนะ แต่ ถ้ามองอีกมุมนึง สำนึกให้อภัยมีไหมเนี่ย แสดงว่าไอ้คนที่กำลังทำอยู่ก็ ไอ้คนที่กำลังทำอยู่ก็ คนที่ทำให้มันตายทำให้ไอ้หัวขโมยตายแล้วตายแล้วยังไม่หนำใจยังตีซ้ำยังจะเผาไฟซ้ำอีกแสดงว่าโหดไหม มันก็สอบ เห็นไหมครับ ดูไว้นะ ต่อไปประเทศไหนๆไม่ว่าบ้านเราเมืองไทยหรือที่ไหนจะมีแบบนี้ให้เห็น มีแน่ๆเพราะสภาวะจิตของคนเราตกต่ำกันเยอะแล้ว ยิ่งพระบิดายืดเวลาในการชำระโลกออกไปยาวนานเท่าไหร่ดูเหมือนแทบจะไม่มีผลดีอะไรเกิดขึ้นกับมนุษย์เลย มีแต่จะแย่ลง คุณว่าจริงปะ จะดีสำหรับกับพวกเราเท่านั้นพระบิดานัดหมายมาก็รีบพร้อมใจกันมาฟังมาเรียนรู้ เพื่อนำไปปฏิบัติให้กับตัวเอง แล้วคุณยอมรับได้ใช่ไหมว่ามานี่ไม่ได้งมงายอะไรเลยนะ มาแล้วได้ประโยชน์ได้ปัญญาไหม เห็นทางสว่างขึ้นเยอะเลยเนาะ เห็นไม่ได้เห็นอาจารย์ปริญญาเป็นปูชนียวัตถุเลยนะเอ้ยปูชนียะอะไรนะ เป็นทั้งปูเป็นทั้งชนีด้วย <laughs> โปรดติดตาม ครั้งต่อไป สวัสดีครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีครับ ฝากนิดเดียว กุมภาพันธ์ที่เตือนไว้อย่าประมาท อย่าประมาทเพราะเดี๋ยวอาจตกใจถ้าไม่เกิดก็สาธุโชคดีไปโอเค และมีนานะมีนา ก็มีอีกรอบอีกระลอกหนึ่ง โอเคไหม มีนาก็แถวแถวเอเชียเราใช่ไหม แถวแถวไหน เกาหลี มีนาก็แถวแถวเกาหลีถ้าเขาจะเลื่อนไปช่างเขาเราก็พร้อมจะรอฟังข่าวเราก็พร้อมจะรอคอยบทเรียนที่เราจะเรียนรู้กันขอบคุณทุกท่านนะครับเชิญฟังน้องตุ๊กหน่อยนะฮะ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ Parinya Tansakul เป็นอย่างสูงนะคะก่อนจะกลับบ้านนะคะเราปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะขอบคุณค่ะ ค่ะที่ให้เราได้เรียนรู้ว่าวันนี้นะคะบทเรียนรักจากเฮติเนี่ยเป็นบทเรียนรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะยอมรับกันไหมคะ ยอมรับนะคะว่าวันนี้นะคะเราได้ทั้งเคล็ดลับในการเรียนรู้ว่าพลังแห่งรักเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงๆจากบทเรียนที่ท่านอาจารย์สอนไว้และท่านยังให้เคล็ดลับว่า4ข้อจำได้ไหมคะเราต้องเอาไปปฏิบัติก่อนภัยพิบัติบทเรียนกลัวตายแบบนี้จะเกิดขึ้นกับประเทศเราบ้านเราและคนรักของเรานะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ